สวัสดีครับทุกคนครับ ผมมีเรื่องจะชี้แจงนิดนึงนะฮะตอนนี้จริงๆแล้ว ทุกอย่างมันรุมเร้ามาในช่วงเวลาเดียวกันหมดเลยคือผมก็ไม่รู้จะจัดการยังไงเนาะ ผมอยากจะบอกว่า ธุรกิจปลาแซลมอนบอยตอนนี้นะครับผม มันทุกอย่างมันเข้ามาเร็วมากแล้วก็ มันตั้งรับมือไม่ทันจริงๆแล้วก็ ผมอาจจะต้องขอยุติการขายแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่สนับสนุนแล้วก็ ติดตามแล้วก็อุดหนุนผมนะครับผมก็ แซลมอนบอยขออนุญาตจริงๆว่าใน LINE แอดด้วยนะฮะ LINE แอด @salmonboy ก็ไม่มีแล้วนะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าบล็อกได้ก็บล็อกไปเลยนะครับแล้วก็ หลังจากนี้เนี่ยมันไม่ใช่ผมละ แล้วก็ ขอบคุณที่สนับสนุนกันนะครับแล้วก็คือผมอะลำบากใจมากเลยที่จะพูดอะไร เรื่องนี้นะครับมันเป็นการทำธุรกิจครั้งแรกของผมแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าแบบ ผมยังใหม่มากตรงนี้แล้วผมอาจจะพลาดบางอย่างไป ในการติดต่อสื่อสารใดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ผมค่อนข้างผิดหวัง ในตัวเองด้วย ผิดหวังที่ตัวเองทำแล้วก็ พูดอะไรไปแล้วมันไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะครับแล้วก็มันก็เลยต้องสิ้นสุดการขายปลาแซลมอนไป ก็ไม่เป็นไรครับผมขอบคุณจริงๆที่อุดหนุนกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามธุรกิจใหม่ผมด้วยแล้วกันนะครับก็ แซลมอนก็เป็นธุรกิจที่ผมตั้งใจมากจริงๆแต่มันมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้ไปต่อไม่ได้ผมก็ไม่เป็นไร ผมก็จะสู้ใหม่อีกหนึ่งครั้งก็ฝากอีกครั้งนะครับว่า LINE แอดนั้นผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับขอบคุณครับ
หลังจากนั้นเพื่อนสนิทอย่างดีเจต้นหอมได้ออกมาโพสต์ว่า เฮ้อขอถอนหายใจยาวๆกับเรื่องอีบอยใจดีเกินสุดท้ายเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดทำไมไม่ได้ความเหี้ยมความร้ายกาจจากกูบ้างยอมคนทั้งโลกได้แต่เก่งแรงแต่กับกูคนเดียวมึงนี่นะและล่าสุดนี้บอยพิษณุก็ได้ไปไลฟ์ขายของกับดีเจต้นหอมใน TikTok
ไอสัตว์
เอาใหม่ดิ
ขอดูสินค้าหน่อย อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ตัวเนี้ย
วีวาล่า
วีวาล่าช่วยเรื่องกลิ่นโอเค
ใช่ใช่เยี่ยม
วางคืนก็ได้
ขนลุกมากเลยอ่ะ
ขยะแขยงหรือว่าอะไร
ไม่ได้เงี้ยขยง
และล่าสุดนี้ดีเจต้นหอมได้ออกมาโพสต์ว่าใครมีสินค้าอยากให้บอย Affiliate ติดต่อแอดไลน์หน้าโปรไฟล์หอมได้เลยค่ะ